สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ครูนะคะปรารถนาที่จะนำนะคะเส้นทางหรือว่าผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ มาแบ่งปันแล้วก็ channeling นะคะในช่องของครูนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่ใครกำลังเดินทางนะคะ ในเรื่องของคู่รักนะคะคู่รักในทางจิตวิญญาณในทาง twin flame หรือว่ารักแท้นะคะ คือทุกคนวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องนำมานะคะพิสูจน์นะคะพิสูจน์กับผลลัพธ์พิสูจน์กับชีวิตของเรานะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราไปร่ำเรียนมา ไปฟังมาไปได้ยินมาเราจะต้องเอามาพิสูจน์นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่มีผลลัพธ์กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูก็จะนำผลลัพธ์นะคะที่ครูได้ใช้นะคะในเรื่องของภาษาจิตนะคะ ภาษาแสง ภาษาคลื่นพลังงานนะคะ หรือว่าภาษาจักรวาลนะคะ เป็นภาษาที่เราไม่ได้ใช้คำพูด แต่เราจะใช้นะคะความรู้สึกนะคะ เราจะใช้พลังงานข้างในนะคะ พูดคุยกับบุคคลนะคะที่เราต้องการที่จะคุยด้วยนะคะ ในรูปแบบของ เราไม่ไปคาดหวัง เราไม่ไปยึดติด เราไม่ไปควบคุม control เขาเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นความรักที่เราไม่ได้ไปก้าวก่ายนะคะ ไปก้าวก่ายไปเขาเรียกอะไร ไปนะคะ control เขานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูนะคะแฟนนะคะแฟนครูก็ได้ปลานะคะได้ปลาทับทิมมานะคะ และทีเนี้ยเมนูจริงๆแล้วเขามีอยู่ในใจนะคะว่าเขาจะทำอะไรแต่ครูก็ไม่ยุ่งนะคะ ครูไม่ยุ่งครูให้เขาจัดการเองนะคะ ครูให้เขา manage เองแต่ครูมีสิ่งที่ครูต้องการที่จะอยากที่จะทานเช้านี้นะคะ ครูคิดไปนะคะครูก็ปรารถนาสิ่งที่ครูต้องการที่จะได้เมนูนะคะเมนูเช้าวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนรู้ไหมครูก็สื่อสารไปนะคะสื่อสารไปว่าครูต้องการที่จะได้เมนูอะไรนะคะทุกคนรู้ไหมสิ่งที่มัน confirm นะคะนั่นก็คือเมนูเดียวกันนะคะเมนูเดียวกันสิ่งที่เขาเรียกอะไร สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำก็อันเดียวกันนะคะ นั่นก็คือทอดนะคะทอดนั่นเองทุกคนรู้ไหมคือแบบนี้ทุกท่านคะนะไม่ใช่แค่เราจะใช้กับขออภัยนะคะ ขออภัยอะวันนี้ครู passion ในเรื่องการที่ครูต้องการที่ให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้ภาษาจิตแล้วได้ทดสอบด้วยนะคะว่าคนที่เราอยู่ด้วยคู่ชีวิตคู่รักที่เราอยู่ด้วยตอนนี้ใช่คู่แท้ของเราไหมนะคะใช่ คนของคุณจริงๆไหม มันไม่ใช่แค่เราจะต้องพร่ำหรือพูดหรือบ่นหรือบอกเขา แต่ในวันนี้ที่ครูต้องการที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะคะ นั่นก็คือการที่คุณกลับมานะคะ ที่จะสื่อสารกับตัวเอง แล้วไว้วางใจนะคะ กับของจริง กับของแท้ภายในตัวคุณ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน วันนี้ของแท้มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แท้แล้วมันจะเป็นคนคนนี้ คือแท้มันมีหลายหลายระดับหลายเลเวล แต่ครูไม่ได้หมายความว่าให้คุณเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ ให้คุณเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ เพราะสุดท้ายแล้วของแท้ที่คุณจะต้องเจอในวันนี้คือของแท้ที่มันอยู่ข้างใน แต่วันนี้เรามาเล่นเกมความเป็นมนุษย์นะคะ เรามามีบทบาทสมมุติในการเป็นมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใดนะคะ หน้าที่ใดบทบาทใดมันคือเรื่องสมมุติ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะต้องนะคะกลับมานะคะ ได้รู้จักความรักที่แท้จริงภายในตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นเลเวลที่วันนี้คุณกล้าค่ะ คุณกล้าที่จะ พิสูจน์ทดสอบนะคะ ในคลื่นความถี่ของคุณ ในคลื่นภาษาจักรวาลภายในตัวคุณนะคะ ในคลื่นตัวตนที่แท้จริง จิตเดิมแท้ของคุณนะคะ ว่าคลื่นวันนี้คุณสามารถสื่อสาร พูดคุยในตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ไหม หมายถึงในคลื่นของตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ไหม ทุกคนรู้ไหม ที่ครูพิสูจน์นะคะ ไม่ใช่แค่กับคู่ของครูนะคะ ครูพิสูจน์กับคุณแม่นะคะ อันนี้คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับครูนะคะ วันที่ครูต้องการที่จะโทรหาคุณแม่นะคะ ครูก็เดี๋ยววันนี้คิดถึงแม่อยากโทรหาแม่นะคะ และเนี่ยครูทำงานไปแล้วครูลืม ครูเลยเวลา ทุกคนรู้ไหม ณ วันเดียวกัน คุณแม่ก็โทรมาหาครู ครูก็บอกอะค่ะว่า เนี่ยใจตรงกันเลยนะคะ อยากที่จะโทรหาพอดีเลยแม่ก็โทรมานะคะ คือประมาณนี้ค่ะทุกคน คือ ครูอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้พิสูจน์ ได้ลอง ภาษาจักรวาล ภาษาความรัก ภาษาที่มันเป็นสากลบนโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคน สิ่งเหล่านี้พลังงานเหล่านี้ที่ครู สื่อสารหรือว่าใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ครูมาขัดเกลาตัวเองภายใน ครูมาเชื่อมต่อกับสนามพลังงานความรัก กับสนามพลังงานแห่งการสร้างในตัวครูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ครูก็มีคู่มือนะคะ ที่จะทำให้คุณกลับมาที่ปัจจุบันอยู่ในพลังงานการสร้างของคุณ เพราะมันแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะ เจอตัวเองอะต้องการที่จะเจอความจริงของตัวเองมันมีแน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ กับบททดสอบที่เขาจะมาขัดเกลาเรานะคะ มากระเทาะเรานะคะ แล้วจะทำยังไงให้เราโฟกัสอยู่ที่ตัวเอง ให้เราโฟกัสอยู่ที่ รูปแบบที่เราเองก็ปรารถนาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะหนังสือเล่มแรกเล่มนี้นะคะเป็น101คำปลุกพลังเพศหญิงเล่มนี้นะคะมันคุ้มมากๆคุณได้ทุกด้านของชีวิตเลยนะคะอาชีพนะคะอาชีพที่มันเป็นอาชีพของคุณนะคะมันเป็นรายได้ที่มันมาจากศักยภาพของคุณจริงๆสมุดเล่มนี้หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือเอดี้ครับ <laughs> ขออภัยนะ เป็นหนังสือที่จะนำคุณนะคะได้เห็น ชีวิตที่มันควรที่จะเป็นของคุณมนุษย์ทุกคนปรารถนาต้องการที่จะมีอิสระนะคะอิสระในวันนี้นั่นก็คือคุณมีเวลา ที่จะได้ทำในสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกมันใช่สำหรับตัวเองอะมันได้เติมเต็มอะค่ะทั้งโลกภายในแล้วก็โลกภายนอกนะคะโลกภายนอกนั่นก็คือคุณมีรายได้เป็นของตัวเองโลกภายในก็คือคุณได้เติมเต็มค่ะนะคุณมีความสุข นะคุณมีความสุขในการสร้างในการทำในการเป็นนะคะนี่คือหนังสือเล่มแรกนะคะราคา390 บาทจากราคาปกติ990 บาทนะคะแล้วก็เล่มที่2นะคะ107วาจามนตราเสกรักนะคะเป็นหนังสือที่คุณนะคะสามารถคือหมายถึงคุณจะไม่ได้ส่งพลังงานออกไปฟรีๆอะค่ะหลังจากนี้มันเป็นการทำให้คู่รักของคุณนะคะเขาได้สัมผัสกับการเป็นของคุณนะคะกับความรู้สึกของคุณกับความรักของคุณกับพลังงานของคุณนะคะ เขาเรียกอะไรโอ้ อะขออภัยนะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ หมายถึงอะกลับเข้ามาพอดีนะคะก็เหมือนที่ครูบอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าบางคำพูดอะเราไม่จำเป็นจะต้องพูดนะคะแต่ว่าถ้าคนนั้นโอเคไหมเป็นคนของคุณจริงๆ เขาจะเข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อสารเขาจะรับรู้ใน สิ่งที่คุณได้ โอเคไหมได้ส่งออกไปได้สื่อออกไปได้นะเอาไปให้เขา ปราศจากคำพูดนะคะเป็นพลังงานนะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นการนะคะสร้างโอเคไหมสร้าง พื้นที่ของคุณนะคะพื้นที่พลังงานของคุณนะคะเพื่อเตรียมพร้อมนะคะเพื่อเตรียมพร้อมหรือการ confirm ยืนยันนะคะกับสิ่งที่ มันเหมาะกับคุณมันใช่สำหรับคุณนะคะแล้วก็เล่มที่3นะคะเล่มที่3เป็นหนังสือนะคะที่เจาะลึกมากๆลึกสุดๆลึกในระดับนะคะจิตใต้สำนึกนะคะคือวันนี้พลังงานนะคะที่เราไม่ได้รับการแก้ไขที่เราไม่ได้รับการเยียวยาตัวเองนะคะ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณลงไปข้างล่างเลยข้างล่างหมายถึงลึกในระดับพลังงานนะคะที่เราสั่งสมมาโดยที่การที่เราไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักความรักนะคะไม่รู้จัก การเป็นผู้หญิงนะคะเพราะจริงๆแล้วผู้หญิงวันนี้นะคะที่เรามาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้จริงๆแล้วทุกคนมาเพื่อที่จะ เป็นเพื่อที่จะรับเพื่อที่จะดึงดูดนะคะ แต่ด้วยการที่เราไม่เข้าใจไงบางครั้งเราก็ไปใช้ชีวิตที่อยู่ในพลังงานผู้ชายอะค่ะแล้วเราก็เหนื่อยฟรี เจ็บฟรีนะคะ หมดแรง จริง ๆ มันไม่ใช่หน้าที่เรานะคะหน้าที่เราวันนี้โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ คุณเล่นข้างในค่ะ คุณจบที่ข้างในค่ะนะไม่ใช่ว่ามันไม่หนักนะ ตอนแรกมันหนักแน่นอน มันหนักมันขัดมันเจอแรงต้านแรงที่แบบคุณอยากที่จะท้อเหมือนกันนะคะ แต่มันคุ้มค่ะ หลังจากที่คุณนะคะกลับมาขัดเกลาพลังงานตัวเองข้างในนะคะหนังสือเล่มที่ 3 จะเป็นหนังสือที่ทำพลังงานของคุณใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สร้างพลังงานใหม่ให้กับคุณอาณาจักรของคุณนะคะ แล้วทีนี้คุณจะเห็นนะคะเสน่ห์ของคุณออร่าของคุณนะคะ มันจะเติบโตในทุกๆวัน คุณจะรู้สึกได้ในคำพูดนะคะ ในคำพูดที่ครูได้ลงไปในอีบุ๊กนะคะ นั่นก็คือ 30 วันนะคะ อะไรนะ 30 วัน ดึงดูดนะคะ ความรักดึงดูดรักแท้โอ้ยลืมหนังสือตัวเองนะคะ ดึงดูดรักแท้นะคะทำให้เขาคลั่งรัก ทุกวันนะคะ จริงๆแล้วนะคะเมื่อวันนี้เมื่อคุณเป็นความรักแน่นอน คุณตกหลุมรักตัวเองอัตโนมัติค่ะ คนอื่นก็จะรักคุณเช่นกัน